มันหวานทอดญี่ปุ่นโรยงาหรือว่า DAIGAKUIMO วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้าแว้ Japan กันอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะน้าแว้ก็จะมาชวนทำเมนูเกี่ยวกับมันอีกแล้วนะคะ แต่ครั้งนี้จะเป็นมันที่ว่าเราเอาไว้กินตอนว่างอะนะคะ ตอนท้องว่างก็คือเป็นอาหารว่างนะคะ ชื่อว่ามันหวานทอดญี่ปุ่นนะคะโรยงาค่ะ หรือว่าภาษาญี่ปุ่นก็คือว่า DAIGAKUIMO นะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
ส่วนผสมนะคะก็จะมีมันเทศ งาดำ น้ำตาล น้ำมันโชยุค่ะ เรามาล้างมันเทศให้สะอาดนะคะ แล้วก็หั่นครึ่งเขา แล้วก็ตัดเขาพอคำค่ะ ประโยชน์ของมันเทศนะคะก็มีมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ ป้องกันการท้องผูก แล้วก็ยังรักษาโรคเบาหวานได้นะคะ แล้วก็มีสรรพคุณอีกมากมายเลยค่ะ เวลาเราทานมันเทศนะคะ น้าแว้แนะนำให้ทานทั้งเปลือกนะคะ เพราะว่าวิตามินเนี่ยนะคะ จะอยู่ที่เปลือกของเขามากนะคะ เดี๋ยวพอเราหั่นมันเทศทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็เอาใส่กะละมังไปล้างน้ำสักน้ำหนึ่งค่ะ แล้วก็เอามาแช่ไว้ก่อนนะคะ สักสิบนาทีนะคะ เพื่อที่ไม่ให้สีมันเทศเปลี่ยนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทอดมันเทศกันนะคะ เราเอาน้ำมันลงหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เอาน้ำตาลทรายแดงนะคะ ลงไป ทอดนะคะ คือทำให้เขาละลายก่อนนะคะ พอน้ำตาลละลายแล้วค่ะ เราก็เอามันเทศนะคะ ที่เราแช่เอาไว้เนี่ยนะคะ ลงทอดได้เลยค่ะ ตัวมันเทศนะคะ เขาจะมีน้ำอยู่ไม่มากอยู่แล้วนะคะ เนี่ยนะคะ ที่น้ำที่เราไว้แช่เอาไว้นะคะ แล้วเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากระจายตัวมันเทศนะคะ ให้ทั่วกระทะค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาเราปิดฝานะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้เขาสุก เนื้อมันเทศก็จะได้สุกทั่วกันนะคะ เดี๋ยวเราปิดฝานะคะ แล้วเราก็จะทำให้เขาสุกประมาณสิบนาทีก่อนนะคะ เราตั้งเวลาไว้สิบนาทีก่อนเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราเปิดฝามาก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็เอา ซอสคิโคแมนเนี่ยนะคะ โรยเข้าไปนะคะ แล้วพยายามคนตัวมันเทศนะคะ เพื่อที่ว่าให้เข้ากับตัวซอสคิโคแมนค่ะ พอคนเนื้อมันทั้งหมดให้ทั่วแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดฝานะคะ ทำให้เขาสุกกันอีกทีนึงนะคะ ประมาณไม่เกินห้านาทีนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจเนี่ย เราคอยเอาไม้ จิ้มฟันหรือว่าเอาส้อมอะไรก็ได้นะคะ จิ้มเขาดูเพื่อที่ว่าจะดูซิว่าเนื้อมันเขานิ่มหรือยัง ถ้านิ่มแล้วเนี่ยนะคะ เป็นอันใช้ได้นะคะ อันนี้มันเทศก็สุกแล้วนะคะ ก็คนให้เข้ากับน้ำตาลดีแล้ว เดี๋ยวเราก็มาเสิร์ฟใส่จานกันเลยค่ะพอเราเอาใส่จานแล้วนะคะ ออกมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาโรยงาดำกันเลยค่ะ วันนี้มันทอดหวานญี่ปุ่นของน้าแว้นะคะ ก็เสร็จลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ